ครับทีนี้ก็มีคำถามหมอว่าโอเค นอกจากการทำปากกระจับแล้วเดี๋ยวนี้ที่ฮิตกันก็คือการฉีดฟิลเลอร์ปากกระจับนะครับ จะดีไหม นะครับสำหรับความเห็นหมอนะครับของคนไทยเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือปากคนไทยจะค่อนข้างหนาการฉีดฟิลเลอร์ปากกระจับเนี่ยได้กระจับก็จริงนะครับ แต่ว่าทรงมันก็ไม่สวยเพราะสัดส่วนมันผิดนะครับ คือสัดส่วนปากบนต่อปากล่างเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่นะครับเราก็จะให้เป็นหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เนาะถ้ามันสัดส่วนหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า แล้วเนี่ยมันไม่ได้สัดส่วนมันก็จะไม่สวยอยู่แล้วนะครับ บางทีปากบนเราหนามากเราไปฉีดกระจับมันก็จะกลายเป็นปากบนหนาๆที่มีกระจับมันก็จะดูแปลกตาแล้วก็ดูไม่สวยไม่เข้าหน้ากับโครงหน้าของคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าฉีดได้ไหมนะครับถ้ามองในมิติความสวยนะครับ ก็ต้องเลือกเป็นเคสเคสไปนะครับ บางเคสที่โอเคปากค่อนข้างสัดส่วนได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไปฉีดกระจับก็ดูโอเคดูสวยขึ้นนะครับ แต่คนไข้ก็ต้องรู้ว่า การฉีดฟิลเลอร์ปากกระจับอ่ะง่ายก็จริง สะดวกก็จริง พักฟื้นน้อยก็จริง แต่ก็มีภาวะที่ต้องทราบอยู่ เช่นข้อดีข้อเสียต่างๆ แล้วเดี๋ยวหมอจะมาพูดเรื่องข้อดีข้อเสียต่อนะครับ